ใบบัวบกฝรั่งจ้า หรือว่า ผักหนอกฝรั่งนั่นเองเนาะจ้าพี่น้อง ยายติ๋มสิพาไปเบิ่งเด้อจ้า
แซบนัวครัวยายติ๋มสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเดินนะคะ เป็ดน้อยเป็ดน้อยค่ะ อากาศดีดีพี่น้องมื้อนี้
อากาศดีก็เลยอยากมาเดินนะคะ วันนี้จะมาเดินดู ใบบัวบกฝรั่งนะคะ ไม่รู้จะมีหรือเปล่า แต่ก็เคยเห็นอยู่ค่ะ โอ้โห วันนี้แดดดีมีนกเยอะเลยนะคะ พุนะ แดดดีดี ว่ะ เนาะ เดี๋ยวให้ดูอีกา อีกา อีกา เจ้าการ้อง <laughs> อิ้ว <laughs> มาจ้าพี่น้องยายติ๋มสิพามาเบิงใบบัวบกจ้า ใบบัวบกฝรั่งนะคะ หรือว่าผักหนอกบ้านเฮาเนี่ยจ้า เยอะแยะเลยนะคะ งามงามจ้ะพี่น้อง กำลังจะเกิดดอกนะคะ นี่สวยๆเลยค่ะ ใบบัวบกฝรั่งนะคะ ตั้งใน นี่จ้า ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ ผักหนอกฝรั่ง ลักษณะใบ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะใบ ก็จะคล้ายๆกับ ผักหนอกของบ้านเรานะคะ ผักหนอกฝรั่ง กำลังเป็นดอกเลยจ้ะพี่น้อง
นี่จ้าพี่น้อง ผักหนอก เราก็จะเด็ดเอาเป็นใบๆแบบนี้นะคะ ถ้า เป็นดอก ไม่แนะนำให้กินนะคะ ถ้าเป็นดอกมันก็จะเป็นดอกเหลืองๆเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะดอกเหลืองๆ อันนี้คือดอก ใบบัวบกนะคะ สีเหลืองๆ ดอกผักหนอกฝรั่งจ้า ลมพัด เดี๋ยวยายติ๋มก็จะเก็บจ้า <laughs> เก็บได้ทีละใบสองใบ <laughs> ก็จะไม่เก็บเยอะนะคะพี่น้องค่ะ จะเก็บไปชิมค่ะ เนี่ยผัก หนอกฝรั่ง น้องในกระเทียมพี่น้อง ตั้งตุกุติกิอยู่ นี่จ้า ผักหนอก ผักหนอก หรือใบบัวบกนะคะ นี่ค่ะต้นเล็กๆมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ดอก งามบ่จ้า งามเนาะ
ห้าคนดอกหญ้าเหลืองเนาะคุณเนาะ
อือฮึ เก็บมากองไว้พี่น้อง เดี๋ยววันนี้ยายติ๋มจะลองชิมกับขนมจีนค่ะ นี่เด้พี่น้อง กอนี้ใหญ่ กอ ผักหนอกฝรั่งนะคะ เนี่ยมันอันนี้มันเป็นดอกแล้วนะคะ วันนี้ยายติ๋มจะเก็บ ไปชิมค่ะ นี่ ดูสิคะ สวยเยยยังคะสวยเยยสวยเลยค่ะ เก็บจ้ายายติ๋มจะเก็บ ไปชิมนะคะ ดึงเป็นใบเป็นใบเด้อพี่น้อง ปั๊บ ดอกไม่เอาค่ะ นี่จ้า นี่จ้า ดึง ปั๊บ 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 เสียงรถไฟพี่น้อง ปั๊บ ไม่กินเยอะนะคะ เพราะว่าเพิ่ง เพิ่งลองชิมค่ะ
เราอยู่กับติ๋มธรรมดาอยู่เลย
โอ้ยพี่น้อง ก้อนนี้ใหญ่ๆ
สาลาบ
ก็ใหญ่ๆ
อย่างนะ ลงหนักเลยป่าเลยละ
หนูไปตัดหญ้าลืมเวลาไงพี่
อืม
อ๋อเหรอ
ไปตัดหญ้าหมดสวนเลย
มีหน้า
แล้วก็
อืม
รู้ไหมว่าใครตำน้ำจิ้มให้เจสสิก้าเป็นคนตำน้ำจิ้ม
อืมพี่น้อง
ไปดูนะอันตำบักพริกเนี่ย ไม่แหลกเลย
<laughs> เจสสิก้าตำน้ำพริกเหรอคะ
เจสสิก้าตำน้ำพริกให้แม่
เหรอ ฮัลโหล
อืมนี่เดียว
ใบบัวบกฝรั่งค่ะ
งามคักนี่จ้ะ
เก็บผักหนอกจ้า ผักหนอกฝรั่งนะคะ เด็ดเอาทีละใบค่ะ อย่ามาใกล้ๆน้อง นี่ ยายติ๋มจะเอาไปกินวันนี้นะคะ สักกำสองกำ นี่ งามๆเลยนี่เห็นไหมนี่ มาเข้ามาเลยซูมเลย
อืม ผักหนอก
อืม มันกำลังขึ้นพี่น้อง เพียปลา
เนาะคุณ
กลุ่มหนึ่ง
อือฮึ
เอาไปปลูกก็ได้นะคะ
เนาะคือปะกุดไปปลูกอยู่เฮียน
อืม ย่านมันลามเป็นหญ้า
ล่ามเลยเดี๋ยว
<laughs> กินจักกำนะพี่น้องเอ้ยไม่ได้กินหลายดอก
อือฮึ ระบายดีได้นี่
กินครั้งแรกก็ไม่ต้องกินเยอะ แต่ถ้าใครอยากรู้ก็เข้าไปเซิร์ช ดูได้นะคะ ว่า มันมีประโยชน์อะไร มีโทษอะไร แต่กินเยอะก็ไม่ดีนะคะ บางคนอาจจะแพ้ บางคนอาจจะไม่แพ้ค่ะ เห็นปะ
อือฮึ
ผักหนอกฝรั่งใบมันกะสิคล้ายๆผักหนอกบ้านเฮาเลยจ้ะพี่น้อง มองนี่ก็หลายหลายหลายงามงาม <laughs> กำลังเกิดเลยจ้า เนี่ย นี่พี่น้องมองไง
อือฮึ
มันจะเกิดอยู่ในที่ชื้นๆนะคะ ผักหนอกอันนี้ ที่ชื้นๆที่เปียกๆค่ะ ผักหนอกฝรั่ง ใบมัน
เนาะก็จะแก้วปนแสบ
อือฮึ มันกะจีใบมันกะจีคือผักหนอกไทยนี่แหละจ้า
อืมดึงข้างพุ่น
อ่อนอ่อน
เนาะ
ฝรั่งบางคนเขาเอาไป ทำสลัดนะคะ มันจะคล้ายๆกับ watercress จึ๊บนี่
อืมอีกอันหนึ่งพุ่น ใต้ขอนไม้นั่นละจุ่มหนึ่งอ่ะ อือฮึงามหลาย
โยงเนาะ
อือฮึกำลังอวบๆซอ
กินไปทั่วทีบทั่วแดนกินหอนหญ้าหอนหญ้าเนาะคนไทย เดี๋ยวไอ้น้องก็สิว่าพี่พากินอีกว่าสิว่าอีกนะฮะ
เออพี่ติ๋มหัวกินน้ำพี่ติ๋มมาสั่นเนาะ
พี่น้องยายติ๋มก็สิขอจบคลิปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ยายติ๋มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายติ๋มทำคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ